สวยสวยดู นั่น สีขาว ดู ต้นเท่าไหร่นี่ โอ้ย พระ สีชมพูสวยสวยหน่อย นั่นน่ะเป็นพวงเลยน่ะเนาะ เป็นพวงเลยดู ต้นเท่าไหร่นี่นะโอ้โห สวยมากๆดูสีขาวเป็นซ่อนเลย โอ้ย เนาะ สวยมากๆ ไปดูข้างในกัน นี่นี่อีกนี่อีกดู ไอ้ยางสวยเลย ดู โอ้ย ว้าย นะ นี่แหละพี่น้องเวลามาซื้อดอกไม้เนาะ ดู หอมหอมเลยนี่ หอมสีชมพูก็สวยดู <laughs> หอมมากหอมดอกไม้นี่หอมต้นนี่หอมต้นนี่นี่นี่ นี่ หอมต้นนี่ นี่ เนี่ย ก็จะซื้อไปวางหน้าต่างให้โอลี่นี่อันนี้เดี๋ยวดูกันเด้อหลายหลายพี่น้องดู นี่แหละถึงเวลามาซื้อเนาะนู่นน่ะสวยๆ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบจ้ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบเนาะ ตรงนี้อีกตรงนี้อีกดู คามีเลีย ราคามันไม่เห็นมีพี่น้อง มันเป็นแต่ว่า เขาเขียนไว้ว่า เออเขาเรียกอะไรล่ะที่ต้องไปสแกนน่ะเนาะ สวยๆเนาะ ถ่ายให้ดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเลยเพราะว่าลุงแกรอดูโอ้ยดกมาก <laughs> ลุงแกรอซื้อฝั่งนู้นเดี๋ยวไปดูกับลุงอ่ะแบบจะปรึกษากันว่าซื้ออะไรอ่ะดกจริงๆด้วย <laughs> ดกจริงๆโอ้ สะออนมากที่ไรก็สะออนเนาะ <laughs> ดูว่ะดกดกโอ้ยดูนักดูนักดู <laughs> นักดูเนาะนักเนาะ ดูว่ะดอกซ้อนโอ้โห ต้นเท่าไรนี่นะ อือหือ คาเมเลีย คาเมเลียเยอะมาก ตรงไหนก็มีเนาะ ดู <laughs> สีชมพู โอ้ย จะละลายละพี่น้องเอ้ย <laughs> ชอบหลายดูดอกดูดอกดู <laughs> ดู โอ้โห เยอะแยะเลย ดู เดี๋ยว นู่นฝั่งนู้นก็มีนู่นนู่น เออ สวยมากๆเลยเนาะ เขาขายเพราะว่าช่วงนี้มันบานเนาะ พวกนี้ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คาเมเลียมันบานเนาะ มันก็เลยสวย ถ้าเอามาตอนที่มันยังไม่ออกดอกมันก็ไม่สวยอะเนาะ <laughs> ดู โอ้ย สวยขนาด เดี๋ยว เดี๋ยวรถหายไปก่อน <laughs> จอดรถทิ้งไว้แล้วมาหา ชมดอกไม้ รถซื้อ รถซื้อ ของอะ บางคนเขาไม่เอามาเขาก็เอาของเราเนาะ <laughs> โอ้ย ดู โอ้ คนนั้นซื้อต้นใหญ่ดูนะ ดูเขาซื้อไปนะ <laughs> ไปเอารถก่อน เดี๋ยวรถหาย โอ้โห มันงามแท้เนาะ งามจริงๆเลยเนาะ โอ้ นี่ตรงนี้ขายได้หลายแล้วเนาะ ดกมากเลยเนาะ สีขาวดู โอ้ย สะอ่อน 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 ไป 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 โอ้ยเนาะ <laughs> ดกจนหักเนาะ <laughs> ดกจนหักดู มีดอกทุกกิ่งเลยน่ะเนาะ เนี่ย ดู แต่เสียดายว่ามันเป็นดอกแบบ มันเป็นตูมตั้งเป็นครึ่งปีค่อนปีเนาะ กว่ามันจะบานเนาะ ถ้าซื้อไปต้องอดทนหน่อยเนาะ โอ้ย โอ้ย ไม่ได้เด็ดเด้อ ร่วงเอง <laughs> ต้องอดทนหน่อย อดทน รอดอกมันน่ะเนาะ ไป ไปละ เดี๋ยวถ่ายอย่างอื่นให้ดู